สวัสดีครับ นี่มามาอีกคันหนึ่งแล้วครับ คันนี้กับตัวของ Camry ครับ สองจุดห้า Hybrid ครับ ปี สองพันยี่สิบ ครับ เป็นตัวนี้เป็นตัวของสีน้ำตาลนะครับ มาให้สวยๆเลยครับกับโมเดลนี้นะ แล้วก็ใครที่มองหาตัวของ Camry โฉมนี้อยู่ครับ กับตัวของแพลตฟอร์ม tnga มีไม่มากแล้ว ตอนนี้ราคากำลังน่าเล่นราคากำลังสวยเลยครับ ลองทักมาดูนะ ดูโฉมนี้กันก่อนนะ ค่อนข้างหายากนะในท้องตลาดไม่ค่อยมี ส่วนมากก็จะเจอแต่สีเทา สีขาว สีดำนะครับผมและตัวนี้เป็นสีพิเศษของเขาด้วยนะครับ ด้านหน้าคือเดิมสวยงามเข้ากับโมเดลนี้ด้วยนะ ดูดีเลยทีเดียวครับ รอบคันคือเดิมๆเลยสวยงามพร้อมใช้นะครับ เอกลักษณ์ของเขาอีกตัวหนึ่งเมื่อภายนอกเป็นสีพิเศษแน่นอนครับ ภายในจะได้เป็นตัวของสีเบจมานะครับ มีต้องเป็นสีพิเศษเท่านั้นนะ นอกนั้นคุณจะเจอภายในดำทั้งหมดนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันว่าด้านในเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันครับ เป็นยังไงล่ะ แปลกตาใช่ไหมปกติเจอแต่สีดำนะครับนี่พอสีพิเศษก็เลยต้องจัดตัวของภายในซะหน่อยนะครับ ดูกว้างขวางนะ สะอาดสะอ้านน่าจะถูกใจแม่บ้านหรือใครที่แบบชอบความโปร่งแล้วก็โล่งๆนะครับ แต่ข้อเสียจะดูแลรักษายากหน่อยนะครับ แต่บอกผมบอกได้เลยว่าภายในสวยงามนะครับ ผมสภาพพร้อมใช้กริบมากๆนะครับ ด้านหน้าสวยนะครับ เป็น soft touch นะทั้งหมดนะในตัวของคอนโซลนะครับพวงมาลัย multi ตัวนี้มาให้ครบหน้าจอนะครับ ยังเป็นแบบเข็มนะ manual โอ้โหดูดีได้อารมณ์แบบสปอร์ตกับภายในที่หรูหราเข้ากันมากครับ แล้วก็ส่วนของตรงกลางนะครับ เป็น piano black สีดำปุ่มต่างๆ สวยงามนะ ใช้งานได้เดิมตามปกตินะครับ ไม่ได้มีลอกเลยนะ แล้วก็ตัว insert ที่ใส่มาให้นะครับ ผมเป็นตัวของสีเงินโอ้โหเข้ากันกับตัวของภายในสีเบจเข้าไปอีก สวยงามมากนะครับ ปุ่มต่างๆนะครับ สวยหัวเกียร์ถุงเกียร์สภาพดีนะ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ตัวนี้ก็มีให้ครบแล้วนะครับ แล้วก็โหมดต่างๆ เรื่องของการขับขี่ก็เพียงแค่ปลายนิ้วคุณสัมผัสเท่านั้น อ่ะ นี่ดูหลังคาที่จัดมาให้ มาให้ตั้งแต่ตัว สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ตัวนี้ สองจุดห้า Hybrid นะครับ สวยๆเลยนะ ใช้งานดีด้วยนะครับ ใครที่อยากขับรถที่มีตัวของซันรูฟอยากสัมผัสอยากเปิดประสบการณ์แหม Camry ให้คุณเลยครับผมครบครันจริงๆ ด้านหลังไม่ต้องพูดถึงเลยความนั่งสบายกับช่วงล่างที่นุ่มหนึบ อยากถูกใจนะ หรืออยากขับรถสบายๆ สักครั้งหนึ่งนี่มาทดลอง Camry ก่อน รับประกันโดนตกแน่นอนไปเดี๋ยวไปดูราคากันครับว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ ราคาครับคุณผู้ชม คันนี้อยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ เรทผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน บาท ใครสนใจทักมาได้เลยครับ ที่เบอร์นี้เลยนะฮะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด รถพร้อมใช้สีสวยหายากแบบนี้ อยากให้มาทดลองขับ อยากให้มาทดลองชมกันก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
Plan tonight, we gonna take action.
On our dreams and fight, alright. We ain't gonna stall, never stop. We gon' make it all to the top. We ain't gonna plan tonight. We gonna take action on our dreams and fight, alright. We gonna take action on our dreams and fight, alright. We gonna take action on our dreams and fight, alright.